ใครเป็นเจ้าของ Canva ทำยังไงให้กลายเป็นยูนิคอร์น9แสนล้าน แถมทำรายได้โต 500%นี่คือ 5 ข้อ เดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้ชื่อเมลานินเพอร์คินส์มากับแฟนชื่อคลิฟโอเบรกย้อนกลับไปเกือบ 2 ทศวรรษในสมัยที่เมลานินและคลิฟยังเป็นแค่นักศึกษา ต้องมานั่งสอนการใช้โปรแกรมอย่าง eDesign และ Adobe ให้กับเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่หน้าตาที่ไม่welcome ทั้งใช้งานยากและซับซ้อนทำให้เพื่อนไม่ get เลยคิดว่าเอ๊ะ จะเป็นยังไงถ้ามีแพลตฟอร์มที่ทุกคนใช้ได้ หมายความว่าไม่ต้องมีskill หรือไม่จำเป็นต้องซื้อ license แพงๆ เลยเกิดเป็น Canva แต่กว่าจะมาเป็น Canva อย่างทุกวันนี้ทั้งคู่ใช้เวลานานถึง 3 ปี แถมโดนปฏิเสธมากกว่า 100 ครั้ง ซึ่งเหตุผลที่คนไม่กล้าลงทุนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในตลาดนี้ที่สูงมาก กลัวเจ้าใหญ่อย่าง Google และ Adobe หรือปฏิเสธเพราะว่าไม่เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยจะทำได้ก็มี แต่นี่คือ 5 ข้อของ Canva ปั้นบริษัทที่คนไม่ซื้อสู่ยูนิคอร์นมูลค่า 9 แสนล้าน แถมปั้นบริษัทโต 500%ภายใน 5 ปี ข้อแรกเป็นเพราะ Canva แก้ปัญหาที่ตรงจุดหาช่องโหว่ของตลาดรวมถึงจุดอ่อนของ Adobe ได้ นั่นทำให้บิลไทเข้ามาลงทุนเป็นรายแรก ทีนี้การจะมีฐานที่มั่นคงได้ คุณต้องมีทีมที่เก่งและมีประสบการณ์ ด้วย connection จากบิลไท Canva เลยได้ทีมจาก Google เข้ามาร่วมงานหลายคน ทั้ง Co-founder UI Designer รวมถึง Senior Engineer และความสำเร็จครั้งแรกก็เกิดขึ้นตอนปี 2012 Canva ได้รับเงินลงทุนจากการระดมทุนรวมๆแล้วเป็นเงิน 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 90 ล้านบาท แต่แม้แพลตฟอร์มจะหาเงินลงทุนได้มากแค่ไหน ถ้าหา user ไม่เจอก็จบ ดังนั้นกลยุทธ์ของ Canva คือการหา user กลุ่มแรกให้เจอ พูดง่ายๆก็คือ target ไปที่คนที่ใช้ Adobe ไม่เป็น โดยเฉพาะกลุ่ม Influ และบล็อกเกอร์ที่ต้องทำคอนเทนต์บ่อยๆ และนั่นก็ success ภายในปีเดียว Canva ก็มี user เข้ามาใช้มากกว่า 300,000 คน และยิ่งสนุกขึ้นไปอีกเมื่อ Canva ได้อดีตเจ้าพ่อการตลาดของ Apple เข้ามาร่วมทีม ซึ่งนั่นก็ทำให้ user เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในระยะเวลาแค่ 2 เดือน ความเก่งกาจด้าน SEO ของ Canva ก็เป็นอีกหนึ่ง key point สำคัญ เพราะนั่นทำให้ Canva ได้ traffic แถมติดอันดับการค้นหาใน Google หมายความว่าถ้าคนแค่อยากทำโปสเตอร์แค่ search คำว่าโปสเตอร์ Google ก็จะพาไปเจอ Canva ที่มีเทมเพลตดีไซน์ไว้ให้พร้อมใช้งานทันที สุดท้ายแล้วการจะไปต่อระดับโลกก็ต้องทำให้คนทั้งโลกเข้าถึงได้ โดยเฉพาะภาษาที่ต้องทำให้ครอบคลุม Canva เริ่มจากภาษาสเปนก่อนจะค่อยๆ ขยายจนทุกวันนี้รองรับมากกว่า 100 ภาษา คิดดูว่าขนาดภาษาไทยยังมี นั่นทำให้ Canva ประสบความสำเร็จทางด้านตัวเลขและ Social Proof 10 ปีปั้น user โตกว่า 300 เท่าจาก 600,000 คนสู่ 220 ล้านคน เยอะกว่า Adobe ถึง 7 เท่า ถึงอย่างนั้นก็อาจเป็นเพราะว่า Canva มีฟังก์ชันที่จำเป็นพอสำหรับ Influ หรือว่าคนทำคอนเทนต์ทั่วไป แล้วก็ใช้ฟรีแถมยอด sub ต่อเดือนก็ยังถูกกว่า ที่น่าสนใจคือในช่วง 5 ปีนี้ Canva ทำรายได้โต 500%จาก 500 ล้านสู่ 3,000 ล้านบาท ยิ่งตัวเลขที่มากขึ้นยิ่งสะท้อนว่า Canva เป็นแพลตฟอร์มที่คนทั้งโลกยอมรับ สรุปแล้วเพราะ Canva ทลายข้อจำกัดของ Adobe มีทีมที่แข็งแรงและหา target ของตัวเองเจอ Canva ยังเล่นเกมยาวด้วย SEO และเข้าถึงคนทั้งโลกด้วยภาษาที่ครอบคลุม นั่นทำให้ Canva กลายเป็นยูนิคอร์นระดับโลกที่มีมูลค่าสูงถึง 9 แสนล้านบาท